สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับผม ก็ขอบพระคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะครับวันนี้ก็เตรียมจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับใส่รถไถนั่งขับ ใส่ได้ตั้งแต่สามสิบหกแรงขึ้นไปนะครับ จนถึง สามสิบหก สี่สิบเจ็ดนะครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับได้หมดนะครับตัวนี้ เครื่องหยอดข้าวจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับจัดส่งลูกค้าอำเภอจอม จอมพระนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่นะครับ รถไปรษณีย์ คันใหญ่นะครับ ดูด้านใน รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบ ระหว่างห่างของขานี่จะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซน ยี่สิบห้าเซนนะครับไล่กันไปเลยครับ จานใบขี้เมานี่ขนาดสิบสี่นิ้วใหญ่ครับสิบสี่นิ้วใหญ่ มีลูกปืนนะครับลูกปืนคู่นะครับ ข้างละสองตัวนะครับลูกปืน ตัวหนึ่งก็สี่ สี่ สี่ตัวนะครับลูกปืนครับ ชุดหนึ่งนะครับสี่ตัวลูกปืนตัวนี้ ระหว่างขาก็ยี่สิบห้าเซนนะครับข้าวจะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับลงเป็นหลุมเป็นกอห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังนะ สองกงจักรด้านหลังนะครับ เอาไว้ค้ำยันสมดุลเครื่องนะครับผม ไม่ให้มันถ้ากงจักรเดียวมันจะอาจจะโยกไปซ้ายไปขวาได้นะครับทางร้านทำสองกงจักรมาเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นขากบนะครับ นี่ครับกบดินไปกบข้าวนะครับตัวนี้ ส่วนถังข้าวนี้ก็ถังใหญ่นะครับใส่ได้ถังละยี่เอ้ถังละสิบห้ากิโลขึ้นไปนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ข้าวลงประมาณ ห้าถึงแปดเมตรนะครับ ห้าถึงแปดเมตรได้ครับ ตัวนี้ ทางร้านก็จะแถมจานให้อีกหนึ่งชุดนะครับ จานนี้อยู่ด้านในแล้วทางร้านเอาใส่ไว้ด้านในให้แล้วครับ แถมจานให้ นะครับ เอ่อหนึ่งชุดสี่ใบนะครับสี่ใบจานแบบโรยนะครับข้าวจะลงแบบเรียงกันไปเลยนะครับผมอีกหนึ่งชุด แล้วก็แถมสลักให้สามตัวนะครับสลัก นี่นะครับสลัก เอาไว้ไปใส่รถลูกค้านะครับ ราคาก็สามหมื่นสองพันบาทนะครับ สามหมื่นสองพันบาทรวมจัดส่งนะครับรวมจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะครับราคานี้ ก็ขอบพระคุณลูกค้านะครับอำเภอจอมจอมพระนะครับจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับ น้ำหนักเครื่องประมาณร้อยกิโลนะครับตัวนี้ เพลาด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นเพลาแยกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพลาแยกซ้ายขวานะครับ เพลาแยกจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า มีลูกปืนเสียหรือไม่อะไรมีตัวไหนเสียเนี่ยก็ซ่อมแยกกันนะครับซ้ายขวา ถ้ามันแต่ก่อนนะทางร้านจะทำเป็นเพลาเดียวนะครับต่อกันยาวเลย มันไม่ค่อยมันจะ ซ่อมยากหน่อยนะครับถ้าเวลาเสียมาอันนี้ เขาจะทำแยกซ้ายขวามาเลยนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวาครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะครับ ส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ